สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ เกียร์ร็อกกี้ครับ เกียร์ร็อกกี้หก speed นะครับ นี่ฮะหกเกียร์เดินหน้านะครับเจ็ดเกียร์ถอยแปดเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ ล็อกนี้เข้ามา สิบเอ็ดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวนะครับ ตัวนี้ก็เราไม่ได้ตัดลงจากรถนะครับ อ่า ซื้อมาเหมามาที่ กรุงเทพนะครับ เชียงกงแถวกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่า เกียร์มันสภาพสวยขนาดไหนนะครับ มาก่อนเลือกก่อนนะครับ มันมีแบบมีครบ กับไม่ครบนะครับ ไม่ครบหมายถึงอะไรนะครับมา บางตัวก็มี เนี่ยฮะ เบรกมือครับผม มีใช้เบรกมือนะครับนี่ตัวนี้มีเบรกมือ อ่ะและ ตัวนี้ก็ไม่มีเบรกมือนะฮะบางตัวก็มีเบรกมือนะครับ นะครับ เกียร์พวกนี้เกียร์รับประกันทุกตัวนะครับ นะฮะ ปลายแน่นๆเลยนะฮะ นะฮะ พวกปลายพวกอะไรแน่นๆเลย แล้วก็จะมี คลัตช์ลมนะครับ จะมีแบบคลัตช์ลมแล้วก็ นะครับ จะมีคลัตช์ลมแล้วก็มีคลัตช์ น้ำมัน คลัตช์น้ำมันก็สวยๆนะครับ นะฮะ มีสิบกว่าตัวนะครับมีสิบเอ็ดตัวนะ ใครหาเกียร์ร็อกกี้ ไว้ไปใช้งานก็มาดูได้เลยครับผม นี่ฮะ เป็นล็อกเล็กนะครับตัวนี้เป็นล็อกเล็ก เกียร์ล็อกเล็กครับ สวยๆครับ ลูกสวยๆรับประกันนะครับเกียร์รับประกัน ทุกตัวเลย นี่ฮะ เกียร์พวกนี้ก็เปิดเช็คทุกตัวแล้วนะฮะ นะครับจะมีกาว มีกาวทุกตัวนะครับเพราะว่าเราเปิดเช็ค ดูความเรียบร้อยหมดทุกตัวแล้ว เรื่องรอบนี่ไม่แน่ใจนะครับส่วนมากลูกค้า ที่จะไปใส่หกล้อนะครับ ที่จะมาใส่หกล้อแล้วก็ส่วนมากเขาจะไม่ ได้วัดรอบนะครับ เขาบอกว่าเกียร์ร็อกกี้หกเกียร์ก็เสื้อลายก็ เอาเลยนะครับ พอดูแล้วเกียร์สวยก็ซื้อไปเลยส่วนมาก ลูกค้าไม่ค่อยได้นับรอบนะครับ เลยไม่ค่อยได้แกะดูรอบมันนะ เกียร์มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นหัวหมูสิบสามนิ้วนะครับ ตรงนี้หัวหมูสิบสามนิ้ว ราคา เปิดไว้ที่สองหมื่นหกพันนะครับผม เกียร์พวกนี้ก็ส่งได้ทั่ว ประเทศนะครับ มี บริการส่งด้วยนะครับส่ง รถตู้ทึบนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ค่าส่งก็อยู่ประมาณ สองสามร้อย ครับไม่เกินนี่นะฮะ เกียร์นะ แต่ต้อง เกียร์นี่ต้องเขาให้เอาน้ำมันเกียร์ออกให้หมดนะครับพวกเครื่องพวกเกียร์ถึงจะ รถขนส่งเขาถึงจะรับนะครับ นะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครหาเกียร์ร็อกกี้ไว้ใช้งานก็ติดต่อมาได้ครับผม ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ